สวัสดีค่ะ ชาวราศีธาตุไฟนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Judgement Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเมย์เหมือนเดิมเลยนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ยินดีต้อนรับนะคะ คนที่ติดตามมาตลอดขอบคุณมากๆนะคะ ก็เมย์พยายามอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ พยายามตอบทุกคอมเมนต์ด้วย ขอบคุณจริงๆนะคะ แต่ว่า ช่วงนี้ค่อนข้างยุ่งเป็นพิเศษนะคะ แต่ว่าก็โอเคละนะคะ นอกจากยุ่งเรื่องงานเนาะ ตอนนี้ก็กลับมามีเวลาว่างมากขึ้นแล้วนะคะ โอเค มา คลิปนี้นะคะจะเป็นความรักของชาวราศีธาตุไฟนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคม เป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะ คงไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษนะคะ อะไรที่ฟังแล้วสบายใจก็เก็บไว้ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจก็ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยเนาะ โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มา ดูความรักกันเลยนะ ขออนุญาตดูพลังงานทั้งหมดค่ะ พลังงานภาพรวมของความรักของชาวราศีธาตุไฟ หมายเลข2 ไพ่ Journey นะคะ Oops A man holding a heart แล้วก็หมายเลข 26 Hospitality นะคะ มันขึ้นมาเนาะ ใต้สำรับเป็น Door to Personal Healing and Happiness เมย์รู้สึกว่าชาวราศีธาตุไฟช่วงนี้คุณน่าจะมี ความรู้สึกว่าอยากที่จะอยู่คนเดียวมากยิ่งขึ้น อยากจะใช้เวลาอยู่กับตัวเอง อยากจะรักตัวเองมากยิ่งขึ้น อยากจะเรียนรู้การรักตัวเอง ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอความรักที่มันค่อนข้างวุ่นวาย นะ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้ง มีความใจร้อนนะคะ หรือว่ามันมีเรื่องอะไรให้ต้องคิดหรือต้องกังวลตลอดเวลา มันเหมือนเป็นความรักที่คุณจะต้องไฟตลอดเวลา บางคนอาจจะทะเลาะกันไหม บางคนอาจจะเป็นความรักที่มีคู่แข่ง แต่พลังงานที่เมย์ได้ของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคมเนี่ย เมย์รู้สึกว่า คุณอยากที่จะหันกลับมารักตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณอยากจะรักตัวเองให้ดีขึ้น บางคนอาจจะมีการนะคะ ใช้เวลาให้กับตัวเองโดยการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ แล้วช่วงนี้เมย์รู้สึกว่าจะมีคนเข้ามาจีบคุณด้วยนะ มันเป็นไพ่ A Man Holding a Heart นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิก เขาอาจจะเป็นคนที่คุณดิวอยู่ก็ได้ ใครคนหนึ่งในนี้เขาอยากที่จะมอบความรักให้กับคุณนะคะ ไหนดูซิ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ไพ่หมายเลข 52 Mending นะคะ Breathe หมายเลข 29 ใต้สำรับเป็นไพ่ 19 นะคะ Flexible ถ้าในอดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์ที่คุณดีลอยู่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ทะเลาะเบาะแว้งนะ แม้ว่าพลังงานในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ มันจะเป็นพลังงานของความนิ่งขึ้นนะคะ นิ่งมากยิ่งขึ้น สงบมากยิ่งขึ้นนะคะ เข้าใจมากยิ่งขึ้น พยายามปรับตัวปรับเปลี่ยนนะคะ มีความอดทนมากยิ่งขึ้นในความสัมพันธ์ มันจะมีความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น บางคนอาจจะมีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจนะคะ กลับมาเพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ แม้รู้สึกว่าคุณทั้งสองคนอาจจะเข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็มีความยืดหยุ่นในความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้น อันนี้คือพลังงานที่เมย์ได้นะคะโอเค เป็นไปได้ว่าด้วยความที่คุณเองอาจจะ work on yourself มากยิ่งขึ้น ก็คือแบบรักตัวเองมากยิ่งขึ้น คุณก็เลยใจเย็นลงนะคะ แล้วก็พยายามมองในมุมของเขา แล้วก็มองในมุมของเรานะ โอเค ต่อไปนะคะ เราจะมาดูพลังงานของชาวราศีธาตุไฟ โดยการใช้ไพ่ทาโร่นะคะ ขออนุญาตดูพลังงานของชาวราศีธาตุไฟค่ะ โดยการใช้ไพ่ทาโร่ ไพ่ The World ค่อนข้างดีนะ ไพ่ใบนี้ แม่รู้สึกว่าคุณผ่านอะไรมาเยอะแล้ว ช่วงนี้ชีวิตคุณค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบนะคะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะผ่านอะไรมาเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่เรื่องความรักก็ได้ มันเป็นช่วงที่สมบูรณ์แบบที่คุณเองจะได้รับความสุขอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตนะคะ มีความโชคดี ไพ่สี่ถ้วย เด็กถือถ้วย แปดดาบ แล้วก็ไพ่ Justice มันเหมือนเป็นช่วงที่คุณเองเพิกเฉยกับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ มันเหมือนกับว่าอะไรที่มันแก้ไขไม่ได้ หรือว่ามันยังทำอะไรไม่ได้ มันรู้สึกว่าคุณเองก็จะปล่อยให้มันผ่านไปก่อน แล้วมีความสุขกับตัวเองมาก แล้วมีความสุขกับตัวเองมากยิ่งขึ้น หรือบางคนอาจจะเลือกที่จะโฟกัสกับความสุขในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากกว่า ณ ตอนนี้บางคนไม่รู้สึกว่าคุณเองน่าจะมีเรื่องให้ต้องคิดต้องตัดสินใจ มันเป็นเรื่องของความสุขของตัวคุณเอง แต่ณตอนนี้ไม่รู้สึกว่าคุณเองยังไม่กล้าตัดสินใจ มันเหมือนมันจะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจนะ แต่ไม่รู้สึกว่าคุณเองยังไม่กล้าตัดสินใจ อารมณ์เหมือนอยากที่จะดูไปก่อนนะคะ เหมือนไม่ได้รีบในการตัดสินใจขนาดนั้น ขยายไพ่ The World ค่ะ 10 ถ้วย คุณเองมีความสุขกับตัวเอง มีความสุขกับครอบครัว คุณเลือกที่จะมีความสุขกับขณะปัจจุบันของคุณมากกว่า อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันมองข้ามได้ คุณก็จะมองข้ามไปนะ ถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้ว มีรู้สึกว่าเรื่องเล็กน้อยๆ คุณก็จะไม่ค่อยใส่ใจนะคะ ในช่วงนี้ ขยายไพ่4ถ้วยค่ะ ไพ่ King of Swords ขยายไพ่เด็กถือถ้วย 9ไม้เท้า คุณน่าจะดีลอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ smooth หรอก แต่มันเลิกกันไม่ได้นะคะ มันเหมือนมันมีแบบทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยนะคะ เรื่องเดิมๆ ปัญหาเดิมๆ มีความเบื่อ มีความหน่าย แต่ก็ไปไหนจากกันไม่ได้ หรือว่ายังเลิกกันไม่ได้นะคะ เนี่ยมันเหมือนบางคนอาจจะอยู่ในเรื่องของการแบบตัดสินใจในเรื่องของความชัดเจนว่าจะเอายังไงดีนะคะ กับความรักความสัมพันธ์ ใต้สำรับเป็นไพ่5ดาบ พลังงานของคุณยังหาคำตอบให้กับความรักความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ ยังหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ เหมือนคุณรอเวลาให้ทุกอย่างมันเคลียร์ให้มันชัดเจนแล้วค่อยตัดสินใจดีกว่า เพราะตอนนี้บางคนคุณอาจจะรู้สึกว่า อารมณ์ตัวเองยังไม่มั่นคงพอที่จะตัดสินใจอะไร กลัวตัวเองตัดสินใจผิดพลาดนะคะ กลัวการตัดสินใจนี้มันจะส่งผล ที่ไม่ค่อยดีให้กับตัวคุณเองในอนาคต คุณก็เลยเลือกที่จะโฟกัสกับความสุข ณ ปัจจุบันมากกว่าที่จะไปคาดหวังอะไรในอนาคต พลังงานของคุณน่ะมันจะเป็นลักษณะที่ว่า อยู่ไปก่อน อะไรอย่างเงี้ย อยู่ไปก่อน ถ้ามีความสุขก็อยู่ไป ไม่ได้อยากคาดหวังอะไรขนาดนั้น ถ้าคุณเองรู้สึกว่าอยากจะคาดหวังหรือรีบตัดสินใจคุณเองก็จะทุกข์เอง บางคนมีปัญหาในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์นะ จะชัดเจนไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนกับว่ามันก็ยังตกลงหรือว่าพูดคุยกันไม่ได้หรือพูดคุยกันไม่เคลียร์ พลังงานของคุณเป็นลักษณะนี้แล้วนะ ต่อไปมาดูพลังงานของเขานะ ว่าเขาเองคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ คนคนนี้คิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีธาตุไฟคะ สำหรับคนที่มีคู่กรณีนะ ช่วงนี้เมย์รู้สึกว่าคุณเองจะมีความสุขกับครอบครัวเป็นพิเศษนะ ความสุข ความสมบูรณ์แบบจะมีเข้ามามากยิ่งขึ้น บางคนถ้าคุณแต่งงานมีครอบครัวแล้ว มีโอกาสจะได้สมาชิกเพิ่มนะคะ อาจจะเป็นน้องหมาน้องแมวก็ได้นะ หรือบางคนอาจจะเป็นลูกก็ได้นะคะ โอเค สิ่งที่คนคนนี้คิดกับคุณไพ่สามไม้เท้า เหมือนเขารอโอกาส รอจังหวะ รอเวลา เพื่อทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์ น่าจะเป็นในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากกว่านะคะ ไพ่แฮงแมน เหมือนเขารออะ มันรู้สึกว่าเขารอ ช่วงนี้จังหวะนี้เขายังทำอะไรไม่ได้นะคะ ไพ่สองถ้วยเขารักคุณนะ คนคนนี้เขารักคุณ มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ ถึงแม้อาจจะไม่ได้พูดนะคะ ถึงแม้อาจจะไม่ได้ มีคำหวานอะไร เมย์รู้สึกว่าเขาเองรักและรู้สึกดีกับคุณ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ถึงขั้นเป็นแฟนนะคะ บางคนนะ น่าจะยังไม่ถึงขั้นเป็นแฟน บางคนอยู่ไกลกันนะคะ อยู่คนละที่ เหมือนเขารอที่จะเดินทางมาหาคุณก่อน รอที่จะมาเจอคุณก่อนถึงจะทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ แต่ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณน่ะ ค่อนข้างชัดเจนว่าเขารักและรู้สึกดีให้กับคุณ แต่มันเหมือนมันมีอุปสรรคอะไรสักอย่างหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ ที่มันทำให้ความสัมพันธ์มันยังไม่สามารถที่จะพัฒนา ไปได้ แต่เมย์เห็นเขาเองรอจังหวะรอเวลาแล้วก็เตรียมตัวที่จะเข้าหาคุณ เตรียมตัวที่จะ take action เพื่อให้ความสัมพันธ์มันพัฒนา นะคะ ขยายไพ่3ไม้เท้าค่ะ โอ้10เหรียญนะคะ ชัดเจนมากว่าเขาเองอยากที่จะอยู่กับคุณ อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อยากจะคบยาวๆ อยากจะเป็นครอบครัว บางคนตอนนี้เขาอาจจะรอในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของการเงินก็ได้นะ อาจจะรอให้ตัวเองมั่นคงก่อนก็ได้ ไพ่แฮงแมนขยายไพ่ควีนถือถ้วย เขาอาจจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ เขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ แต่เมย์รู้สึกว่าเขายังไม่พูด มันเหมือนกับไพ่ควีนถือถ้วยเนี่ย เขารักคุณนะ เขาเจตนาดีกับคุณ แต่เขาเองก็เป็นคนที่เก็บอารมณ์เก่งเหมือนกัน เมย์รู้สึกว่าเขาน่าจะยังไม่ได้บอก เป็นความสัมพันธ์ที่เขาเองยังไม่ได้บอกว่าเขารักคุณ ขยายไพ่2ถ้วยค่ะ 6ไม้เท้า ชัดเจนมากว่าเขาอยากที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ แต่แค่รอจังหวะ รอโอกาส รอเวลาเฉยๆ เขาอยากที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ที่เป็นแค่คนรัก เขาอยากจะให้คุณกับเขาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันในเวลา ในณขณะเวลาเดียวกันในการที่จะเรียนรู้หรือศึกษาดูใจกันนะคะ บางคนเริ่มจากความเป็นเพื่อนก่อน ถึง เริ่มจากความเป็นเพื่อน เริ่มจากคนคุย แต่ทั้งสองคนน่ะมีความรู้สึกดีๆให้กัน บางคนน่าจะ คบกันมาหรือรู้จักกันมาเกือบปี นะคะ ไม่น่าจะเพิ่งรู้จักกันนะ เพราะเมย์รู้สึกว่า มันเป็นไพ่เด็กถือถ้วยกับไพ่ไนท์ถือเหรียญนะคะ คนทั้งสองคนน่าจะรู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ บางคนอาจจะเป็นเพื่อนกันมาสักพัก คุยกันมาสักพัก แต่ว่า ความสัมพันธ์มันยังไม่พัฒนา นะคะ มันยังไม่เห็นหนทางอะไรในการพัฒนา ตัวเขาเองเป็นคนที่ค่อนข้างช้าในการตัดสินใจ เพราะเขาเองอยากที่จะมั่นใจก่อนว่าคุณคือคนที่ใช่ คือเขาเป็นคนที่ไม่อยากคบใครแล้วเลิก เขาก็เลยเลือกที่จะ ค่อยๆใช้เวลานะคะ ไปในการเรียนรู้คุณ เขาเองไม่ปล่อยคุณไปนะ ไพ่ไนท์ถือ ดาบกับไพ่สี่เหรียญเนี่ย คุณเองเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับเขา เขาอยากที่จะ take action แล้วเข้าหาคุณ บางคนเขามีปัญหาในเรื่องของการห่วงความโสดด้วย ห่วงอิสระของตัวเอง แต่ในขณะเวลาเดียวกันเขาเองก็ไม่ได้อยากที่จะปล่อยคุณไป เพราะเขามองว่าคุณเองเป็นสิ่งของที่มีค่าสำหรับเขานะคะ ก็เลยยังไม่ไปไหนนั่นแหละ ใต้สำรับเป็นไพ่ The Magician เขารู้สึกว่าคุณกับเขาอะเป็นความรักที่เขาเอง manifest หรือได้เจอกัน เป็นความรักหรือเป็นคนที่เขาเองรู้สึกว่าเขาต้องการ นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาน่าจะทะเลาะกันพอสมควร แต่แม่รู้สึกว่าถ้าคุณอยากจะเลิกนะ คนนี้จะไม่ยอมเลิก รู้สึกว่าเขาจะไม่ยอมเลิก เขาแค่รอเวลาให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันลงตัวแล้วชัดเจน ตอบไม่ได้ว่าจะชัดเจนเมื่อไหร่ เพราะเมย์รู้สึกว่าเขารอเวลาบางคนอาจจะภายใน 3 ปีนะคะ นานที่สุด 3 เดือน 3 อาทิตย์นะคะ แต่เมย์รู้สึกว่าอย่างน้อยอะหลังจากนี้ความสัมพันธ์ของคุณมันจะมีอะไรที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น เขาจะเข้าหาคุณมากยิ่งขึ้น แต่ในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ย เมย์ว่าอาจจะยังต้องรออยู่นะคะ แต่คนนี้เขาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ เพื่อที่จะไม่อยากที่จะเสียคุณไปนะคะ ราศีที่เกี่ยวข้องราศีธาตุดิน กันย์มังกรพฤษภ ราศีธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็ชาวราศีธาตุลมนะคะ กุมภ์ตุลเมถุนนะ ถ้าคนคนนี้เขาบอกคุณได้ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ บุคคลคนนี้ถ้าเขาบอกกับคุณได้ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณเอ่ย ต้องบอกก่อนนะคะว่ามันอาจจะไม่ใช่ดวงของทุกคนนะคะ ว่าจะเป็นแบบนี้เพราะเป็นภาพรวมนะ ถ้าอยากจะรู้ดวงจริงๆ อยากจะให้เจาะจงนะคะ ไม่แนะนำว่าดูดวงส่วนตัวกับเมย์ดีกว่านะ ปรึกษาส่วนตัวจะดีกว่านะ ID นะคะ คลิก ID ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลย หรือว่า แอด ID นะคะ ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยเหมือนกัน โอเค มาดูว่าเขาเองคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ Move on เขาไม่ได้อยากให้คุณ move on นะ คนคนนี้ I don't know stay <laughs> เขาค่อนข้างมี conflict ในตัวเอง บางคนเขาเองอะ พอคุณจะ move on เขาก็ไม่อยากให้คุณไป เขาก็อยากให้คุณอยู่ พอคุณจะอยู่ เขาก็ไม่ได้อยากที่จะให้คุณอยู่ เป็นลักษณะพลังงานประมาณนั้นนะ I know I hurt you คนคนนี้เขารู้ว่าเขาทำให้คุณเสียใจ เขารู้ว่าเขาช้าในการตัดสินใจ I don't feel that way ใต้สำรับเป็น I think I like you นะคะ เมย์รู้สึกว่าคนคนนี้ในอดีตที่ผ่านมาเขาปฏิเสธความรู้สึกของตัวเองนะ ที่เขามีให้คุณ เขาคิดว่าเขาเองไม่ได้คิดกับคุณแบบนั้น ก็คิดว่าตัวเขาเองไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณ แต่ใต้สำรับเป็นไพ่ I think I like you เนี่ย Do you want me เมย์รู้สึกว่าเขาเองน่าจะเพิ่งรู้ใจตัวเองหรือเปล่าว่าเขาเองคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ในวันที่คุณเองอาจจะตัดสินใจที่จะ move on หรือที่จะเลิกกับเขาไหมนะคะ เหมือนเขาเองเพิ่งคิดได้นะคะ เป็นพลังงานลักษณะประมาณนั้นนะคะ โอเค มาดูว่าเขาอยากจะบอกอะไรต่อ Finding out the truth crush me บางคนคุณอาจจะมีคนใหม่แล้วก็ได้ บางคนคุณอาจจะมีคนอื่นที่คุณคุยอยู่นะคะ แต่คุณเองยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกใคร พอเขารู้คุณเองมีคนอื่น เขารู้ความจริงอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวคุณในความสัมพันธ์นี้มันทำให้เขารู้สึกแย่ หรือรู้สึกเสียใจนะคะ I am so attracted to you คนนี้แม้ว่าเขาปฏิเสธความรู้สึกตัวเองนะ เขาดึงดูดกับคุณมากๆ แต่เขาเองแค่ไม่มั่นใจในความรู้สึกของตัวเองเฉยๆ You were the best thing in my life ถ้าในกรณีที่แบบไม่ได้คุยกันมาสักพักหนึ่งนะ หรือว่าเลิกกันไปนะคะ คนคนนี้เขาจะบอกว่าคุณเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเขาที่เขาเคยมีมา Just being near you is intoxicating เขาชอบเวลาอยู่ใกล้ๆคุณ เพราะอยู่กับคุณแล้วมันไม่ toxic อยู่ใกล้คุณแล้วมันสบายใจนะคะ I left when I saw you with someone เป็นไปได้ว่าคนคนนี้เขาอาจจะเห็นว่าคุณเองมีคนอื่น ก็เลยเลือกที่จะหันหลังให้กับคุณในอดีต เลือกที่จะปฏิเสธความรู้สึกตัวเองกับคุณในอดีตก็ได้ ใต้สำรับเป็น I replay our conversations over and over นะคะ บางคนเขาย้อนแชทอ่านแชทนะคะ เรื่องราวเก่าๆ แชทเก่าๆ เขาย้อนดูอ่านดูตลอด คุณน่าจะไปวนอยู่ในความคิดเขา ความรู้สึกเขา คนคนนี้ ณ ขณะนี้พลังงานที่เมย์ได้จากตัวเขาเลยคือ ความรู้สึกที่เขามีให้คุณอะเซอร์ไพรส์ตัวเขาเอง คือเขาไม่คิดว่าเขาเองจะรู้สึกดีกับคุณได้ขนาดนี้นะคะ นี่คือพลังงานของเขานะ มาดูว่าไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรชาวราศีธาตุไฟคะ มาดูกันว่าไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุไฟคะ Heart to heart conversations honestly discuss your feelings with each other มีโอกาสจะได้คุยกัน เปิดใจคุยกันนะคะ Forgiving and learning. As you release and heal the past, you experience more love in your present moments and separations. Time apart from your partner is on horizons. อีกหนึ่งใบค่ะ บางคนไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ บางคนเลิกกันไปละ It is safe for you to love. Open your heart to give and receive the highest energy of all. โอเค ใต้สำรับเป็นไพ่ unrequited love. There not enough attractions or chemistry to keep the relationship going. พลังงานที่เมย์ได้เนี่ย ในอดีตที่เลิกกันหรือที่มีปัญหากันหรือเรื่องราวที่มีปัญหากันอยู่ณปัจจุบันขณะนี้นะคะ น่าจะเป็นในเรื่องของตัวเขาเองไม่ได้รู้สึกเซฟหรือรู้สึกปลอดภัยในการรักใครสักคน แล้วคุณคิดว่าความรักทั้งสองคนอ่ะมันไม่เท่ากัน ก็เลยเลิกกันเลยมีปัญหากันไป แต่ไม่รู้สึกว่าหลังจากนี้มันจะมีโอกาสได้คุยกันได้เปิดใจนะ ที่เลิกลาที่มีปัญหาก็มีโอกาสจะกลับมาคุยกลับมาเคลียร์ความเข้าใจกันนะคะ ไพ่บอกอยากจะให้คุณเรียนรู้แล้วก็ให้อภัย คุณเองจะไปต่อไหม อันนี้แล้วแต่คุณนะคะ แต่ไม่รู้สึกว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมา แล้วเหมือนได้ปรับความเข้าใจอะไรบางสิ่งบางอย่างร่วมกันนะ ได้แก้ไขอะไรบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ ไพ่หมายเลข2 45 52 29 19 แล้วก็ 26 อาจจะเกี่ยวข้องอะไรกับคุณหรือเขานะคะ หมายเลข 43 Love endures นะคะ Love does not give up or lose faith นะคะ Love is helpful and withstand every situation ไพ่บอกว่าสุดท้ายแล้วอะความรักก็ชนะทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ ไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหนนะคะ ไม่ว่าจะให้อภัย ไม่ว่าจะเป็นให้อภัยแล้วกลับไปรักเขาหรือกลับไปรักกันหรือสองให้อภัยความสัมพันธ์แล้วกลับมารักตัวเอง ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ ใต้สำรับเป็นไพ่หมายเลข2นะคะ หมายเลข22 ขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นหมายเลข Angel ของคุณลองไปอ่านความหมายดูก็ได้ Like attract like if you long for more love be more loving ไพ่บอกว่าถ้าคุณเองอยากที่จะดึงดูดความรัก ดังนั้นคุณก็ต้องทำตัวให้เป็นที่ดึงดูดของความรักนะคะ เป็นลักษณะประมาณนั้นเนาะ โอเคนะคะ ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนขอบคุณมากๆนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์ ID ที่มีให้ไว้ใต้คลิป หรือคลิกลิงก์ที่มีให้ไว้ใต้คลิปไปได้เลย วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ